ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นการตอบคำถามของนักศึกษาสถาบันราชภัฏจังหวัดนครราชสีมาต่อไป นักศึกษาถามว่าชนชาติแต่ละชนชาติ มีการนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน แต่ศาสนามีคำสอนแตกต่างกัน อยากจะเรียนถาม พวกฝรั่งหรือชนชาติอื่นจะรู้จักนรกสวรรค์เหมือนกับศาสนาพุทธหรือไม่ ถ้ารู้จัก จะทราบว่า เขา คิดอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ คือความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์มันมีอยู่ทุกศาสนา แต่ว่ามันแตกต่างกันในด้านรายละเอียด แล้วก็เหตุให้ตกนรกสวรรค์เนี่ยเหตุให้ตกนรกเหตุให้ขึ้นสวรรค์เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากความชั่วกับความดีเหมือนกัน มันก็แตกต่างกันในรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะฮะแตกต่างกันไม่มากถ้าพูดถึงระดับนรกสวรรค์นะก็แตกต่างกันไม่มากหรอก เนื้อหาหลักที่แตกต่างก็คือว่าศาสนาพุทธนี่ถือว่า เป็นไปตามกรรมเลย คือหมายความว่าถ้าคนทำความชั่วก็ตายไปตกนรกเลย ทำความดีก็ตายไปเกิดในสวรรค์เลย แต่ว่าของศาสนาเทวนิยมเนี่ย พวกนี้จะต้องรอการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้า แต่เมื่อพระผู้เป็นเจ้าพิพากษาแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในนรกสวรรค์ชั่วนิรันดร อันนั้นคือจุดต่าง เราแสดงว่าพระเจ้าไปคุมก็หมดเลย แต่ศาสนาพุทธเนี่ยเราไม่มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้บอกทางให้ นรกสวรรค์มันมีก่อนการเกิดของพระพุทธเจ้าอเนกอนันต์เลยถ้านับไม่ได้แล้ว พระพุทธทรงชี้บอกชี้ทางบรรเทาทุกข์ที่สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานพ้นโศกโยคภัยให้ ส่วนการจะไปสู่นรกสวรรค์มันขึ้นอยู่กับการกระทำเขาเอง แต่ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการทำชั่วก็จะบอกว่า เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจะบังเกิดในทุกขติบิณฑบาตในนรกอสุรกาย ถ้าทำดีก็บอกว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ถ้าความดีสูงกว่านั้นก็เข้าถึงพรหมโลก นะถ้าความดีที่สูงกว่านั้นก็ไปพรหมโลกชั้นสูงไป แต่ละได้ทั้งดีทั้งชั่วนะก็บรรลุมรรคผลนิพพานไป เราไม่เกี่ยวอะไรกับภพภูมิแล้วทีนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับภพนะฮะแต่ภูมิก็ชั้นของจิตนี่ยังอยู่ ขอเรียนถามอีกว่าเรารักใครสักคนจะต้องบอกให้เขาคนนั้น ทราบหรือไม่และเพราะอะไร มันเรื่องอะไรล่ะก็รักเรื่องอะไร แต่รักกันในฐานะที่ ปรารถนาในทางเพศเนี่ย มันก็ควรจะบัญญัติบัญญังไว้ก่อน เพราะว่าถ้าตัดสินใจพลาดแล้วเนี่ย อาจจะทำลายอนาคตทั้งคู่ เช่นมาเรียนไม่จบทั้งคู่อย่างเงี้ย เพราะว่า เรื่องเหล่านี้ มันถึงจุดที่จะต้องเลือก แล้วถ้าเราเรียนจบเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย คนที่เราพบเห็นมันมีมากขึ้นจะมีตัวเลือกมากขึ้น เพราะเรื่องเหล่านี้ที่จริงควรจะพักไว้ก่อน คือทำประโยชน์ตัวเองให้มั่นคงก่อนแล้วค่อยพูดเรื่องทางเพศ หรือรักกันระหว่างเพื่อน ที่จะส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนต่างเพศมันก็ไม่ได้แปลกอะไร นะคนเราก็ต้องรักกันแต่ว่าต้องมีขีดเส้น ขั้นระหว่าง รักในทางเพศกับรักในฐานะเพื่อน คือเพื่อนนั้น ไม่มีปัญหาอะไรหรอก อย่าชักนำกันไปในทางเสื่อมกันแล้วกัน แต่ถ้าไปเรื่องเพศแล้วส่วนมากมันจะเตลิดนะเวลานี้ไปกันเยอะเลย จากตัวเลขที่เขาศึกษาก็สำรวจ ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันเสียตัวกันตั้งแต่9 ขวบ ก็แสดงว่าสังคมมีเตลิดไปเยอะ แต่คงไม่ใช่ 100% หรอกบางคงจะมีจำนวนหนึ่งแต่ว่าปริมาณมันก็เพิ่มขึ้นแต่นั้นเอง ซึ่งต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้มาก เพราะว่า ปัญหาเรื่องเพศคือสรุปว่าปัญหาใน 2-3 เรื่องนี่นะ เรื่องชีวิตเรื่องทรัพย์เรื่องเพศเรื่องการสื่อสารเรื่องสิ่งเสพติด มันเป็นผูกพันกับอนาคตเราจะไปทางไหน ถ้าขาดการระมัดระวังแล้วก็ดับอนาคตได้ทั้งหมด เช่นว่าไปทำลายชีวิตคนไปลักทรัพย์ไปล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าไปฉุดฆ่าอนาจารข่มขืนกระทำชำเราอะไรต่ออะไรเนี่ยไปต้มตุ๋นหลอกลวงเขาไปตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดเนี่ยมันดับอนาคตได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวัง เรื่องใหญ่ๆ4 เรื่อง 5 เรื่องเนี่ยต้องระมัดระวังนะ สมัย เรียนตอนที่ผมเป็นเด็กๆผมจะเรียนและมีความเข้าใจในบทเรียนที่เร็วมาก คืออาจารย์อธิบายนิดเดียวก็เข้าใจ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยข้าพเจ้าจะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนไม่มีสมาธิต้องอ่านต้องทำความเข้าใจกับบทเรียน ที่นานมากกว่าจะเข้าใจ จึงอยากจะขอกราบเรียนถามว่าจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร ก็คงจะสืบเรื่องมาจากเราโตขึ้นนะวัยรุ่นมันก็วัยวุ่นนะ คือไปรับรู้อารมณ์มาก แล้วก็พบเห็นสิ่งต่างๆมามากสิ่งเหล่านั้นก็สะสมอยู่ภายในใจเรามาก เพราะเมื่อเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ ไม่มีสมาธิอยู่กับตัวหนังสือ อาตาอาจจะดูหนังสือปากอาจจะอ่านหนังสือแต่ใจอาจจะคิดเรื่องอื่น หรือในขณะที่ฟังครูเนี่ยใจเราก็คิดประสบการณ์ต่างๆในอดีตมันก็แวบไปแวบมาแวบมาแวบไป ขาดสมาธิ เพราะการอ่านหนังสือที่สำคัญเนี่ยต้องมีสติมีสัมปชัญญะมีความพยายามที่ต่อเนื่อง คือคนอายุขนาดนักศึกษาในปี3นักศึกษาโทรคมนาคมปี3ก็แสดงว่าปี3นี่ก็อายุประมาณสัก21 22ได้แค่นี้นะ อย่างมากก็21 22อายุอย่างน้อยมันไม่ได้อยู่ในวัยที่ สมองจะเสื่อมอะไรอะ ความจำจะเสื่อม เพียงแต่ว่าเรารับรู้เรื่องมากแล้วก็ใจมันไป ให้ความสำคัญไปใส่ใจกับเรื่องเราอื่นมาก ทำให้ หนังสือที่เราอ่านเรื่องที่เราฟังเนี่ยเราจะเข้าใจช้าลง ก็เป็นอย่างนั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้ววัยเนี่ยยังไม่ให้นะวัยมันต้อง มากกว่านั้นก็เรียกว่าอายุสัก30 40หนึ่งแต่40ขึ้นเนี่ยมันอาจจะ ความจำอาจจะไม่มั่นคงเหมือนตอนหนุ่มๆแต่วัยขนาดนี้ที่จริงยังเป็นวัยที่ยังมีความจำแม่นอยู่นะฮะแต่ สมาธิมันอ่อนไป เพราะว่า มีข้อมูลภายในใจเยอะที่ชวนให้คิดหรือสะสม ส่วนมากแล้วก็จะหนักไปเรื่องความรักความชัง ใจมันจะสายไปหาสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชัง แล้วก็จะคลุกคล้ากับอารมณ์เหล่านั้นอยู่นานก็เนี่ยนึกตึกนึกเพลิดเพลิน อยู่กับอารมณ์เหล่านั้นนานๆ ข้อต่อไป ถามว่าเมื่อตอนข้าพเจ้าเรียนอยู่สมัยมัธยมต้น ข้าพเจ้าเคยที่จะเอาเท้าเหยียบศีรษะอาจารย์ มันเป็นความรู้สึก ชั่ววูบของข้าพเจ้า แต่มันก็ติดมาจนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จะลบบาปยังไงเพราะรู้สึกผิด มาตลอด มันเป็นเรื่องความคิดเนี่ย คิดแต่ว่าไม่ได้ทำ เป็นความคิดที่ไม่ดีแสดงว่าจิตใจนักเรียนนักศึกษาประณีตมากนะฮะ คือสำนึกผิดแม้แต่ตัวความคิด พอเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเนี่ย แต่ตามปกติแล้วคิดไม่ดีเนี่ยไม่ค่อยอยู่ตกเป็นตะกอนใจคนเท่าไหร่หรอก ส่วนมากมันเกิดขึ้นมาจากทำไม่ดีพูดไม่ดี แต่นักศึกษาแม้แต่คิดไม่ดีเนี่ยก็รู้สึกสำนึกเสียใจ เพราะไม่ใช่โอกาสตรงนี้ไปกราบขอขมาโทษว่าเคย นึกไม่ดีกับอาจารย์ แล้วเพื่อความสบายใจของเราก็ขอขมาโทษต่ออาจารย์ที่คิดไม่ดีอย่างนั้น เพราะว่าตามปกติแล้วในการขอขมาโทษด้วยการทำด้วยการพูดด้วยการคิดนะ เราก็อาจจะเป็นการล่วงเกินคนอื่นได้คือคิดในทางทำนองล่วงเกินในตอนนี้คิดในทำนองล่วงเกิน พูดเป็นการล่วงเกินหรือทำเป็นการล่วงเกินเนี่ย สมมติเห็นว่าเป็นความผิดแล้วขอขมาโทษ อาจารย์จะปลื้มใจอยากจะดีใจมาก แล้วนักศึกษาก็สบายใจอย่าปล่อยให้มันตกค้างอยู่ตั้งนานในเนี่ยตั้งแต่มัธยมเนี่ยมาอยู่นักศึกษาปี 3เนี่ยยังเก็บเอาไว้ ก็ไม่ควรเก็บหรอกคนเราพอสำนึกผิดแล้วก็แก้ไขได้ทันทีเพราะอย่างนี้เป็นความรู้สึกเท่านั้นเอง ในแง่ของความเป็นจริงมันเป็นมโนทุจริตแต่ยังไม่เป็นอาชญากรรมนะฮะยังไม่เป็นอาชญากรรมอะไร ยังไม่ผิดกฎหมายอะไร แต่ว่าผิดในแง่ของ ความรู้สึกดีๆก็เรียกว่าเสียความรู้สึก เสียความรู้สึกที่ดีไป ก็ทำให้เกิดวิตกกังวลเราก็แก้ไขไปได้ ขอขมาลาโทษที่ล่วงละเมิดอาจารย์ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี อาจจะบอกท่านตรงๆก็ได้ว่าเคยคิดอย่างนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ ท่านมีแต่จะดีใจปลื้มใจเป็นสุขใจที่ลูกศิษย์เป็นคนอย่างนั้น คืออารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยอยากเก็บสะสมไว้ ให้แก้ไขไปในขณะนั้นๆคล้ายๆกับ เชื้อโรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบบำบัด หรือว่าสิ่งสกปรกที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยต้องรีบชำระล้าง อย่าปล่อยให้สะสมหมักหมมมาก แล้วถ้าสะสมหมักหมมมากไปในสุดเราก็แก้ไขได้ยากคือทำให้เป็นปกติได้ยาก คนเราในชีวิตจริงๆเนี่ย เราไม่มีใครที่สมบูรณ์ในด้านการทำการพูดการคิดหรอก คนเราเคยคิดผิดเคยพูดผิดเคยทำผิดมาแล้วทั้งนั้น แต่ข้อสำคัญว่า เมื่อผิดไปแล้วสำนึกว่าเป็นความผิดแล้วก็แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เกิดซ้ำซ้อนเกิดซ้ำอาจจะเกิดซ้ำแต่ก็ต้องพยายามแก้ไขล้มแล้วก็พยายามลุกล้มมันก็พยายามลุก เพื่อเดินก้าวไป สู่จุดหมายปลายทางให้ได้การดำเนินชีวิตของบุคคลก็มีลักษณะอย่างนั้นไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์ แต่ว่าพยายามไม่บกพร่องน้อยที่สุด แล้วก็ตรวจสอบ ความเป็นมาในชีวิตของตัวเอง ให้เห็นว่า เราไม่มีความผิดพลาดบกพร่อง แล้วก็มีความสุขใจมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา หรือว่าศาสนาอะไรก็ตามแต่ว่า เราก็ไม่ได้ทำชั่วทำผิด จิตใจเราก็จะเป็นสุข สบาย แล้วก็ไม่ต้องไปเกิดวิปริสารใจคือเดือดร้อนใจอย่างที่ นักศึกษาได้ถามมา ท่านฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี